Hi. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หน่อยก็พามาชมร้านไทยนะคะ ก็มีอาหารเยอะแยะเลยค่ะ เป็นร้านจีนค่ะ แต่เขาขายอาหารไทยด้วย กระชาย หน่อไม้ดองก็มีนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแต่ในกระป๋องเนาะ มีหมดแล้วค่ะนกพิราบ ผักกาดขาวอะไรแบบนี้ค่ะ ใบยะนาง ปลาร้าก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ไหนก็ได้ของมาเยอะแยะเลยนะคะ มาซื้อข้าวค่ะ แต่ว่าของที่ได้เต็มรถเลย มันจำเป็นนะเพราะว่าบ้านเราก็อยู่ไกล1 ชั่วโมงกว่าเลยค่ะ